ติมซอส ซีอิ๊วซีอิ๊วดำนะคะค่ะ ซอสหวานค่ะ เราลงกระเทียมกับหอมแห้งนะคะหอมแดงนะคะ สับค่ะเคี่ยวให้น้ำของเขาลดลง สีของเขาก็จะเข้ม ซอสหอยเสร็จแล้วลงผงปรุงรสผงนัวนะคะ ผงปรุงรสหรือผงนัวค่ะ ลงเลยค่ะตามใจชอบนะคะพอแล้วกระเทียมกับหอมสุกแล้วเราก็มาปรุงรสด้วย ซอสค่ะ ซอสถั่วเหลืองก่อนนะคะ สับให้ละเอียดแล้วก็ ลงเลยค่ะผัดให้เข้ากันค่ะ เราลงกระเทียมกับหอมแห้งนะคะหอมแดงนะคะสับกลิ่นเขาก็จะหอม เสร็จแล้วก็ลงหมูสามชั้นเลยค่ะ เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ผัดให้เข้ากันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ประมาณหกช้อนโต๊ะค่ะ หมูก็หนึ่งกิโลค่ะ เราผัดให้น้ำตาลพอน้ำลดลงมากแล้วก็นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยค่ะ สีสันสวยงามมากค่ะ หมูหวานที่แสนอร่อย ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟค่ะ ขอบติดแล้วก็ลงหมูสามชั้นเลยค่ะ เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ผัดให้เข้ากันค่ะของเขาจะค่อยลดลงนะคะ สีก็จะเข้มขึ้น ก็ปล่อยไว้เคี่ยวอีกก็ได้ค่ะให้น้ำลดลงอีกกว่านี้นะคะ แล้วกระเทียมกับหอมสุกแล้วเราก็มาปรุงรสด้วย ซอสค่ะ ซอสถั่วเหลืองก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เรามาทำหมูหวานกันค่ะตั้งกระทะลงน้ำมันลงน้ำตาลเลยนะคะ น้ำตาลก็ ซอสหอยค่ะ ก็เติมน้ำค่ะ เติมน้ำพอประมาณ เพราะเราจะเคี่ยวไว้ก่อนนะคะให้สีสันเขาออกมาสวยงามแล้วกระเทียมกับหอมสุกแล้วเราก็มาปรุงรสด้วย ซอสค่ะ ซอสถั่วเหลืองก่อนนะคะ ซอสหอยค่ะ เราลงกระเทียมกับหอมแห้งนะคะ หอมแดงนะคะ สับ แล้วกระเทียมกับหอมสุกแล้วเราก็มาปรุงรสด้วย ซอสค่ะ ซอสถั่วเหลืองก่อนนะคะ เคี่ยวอีกก็ได้ค่ะ ให้น้ำลดลงอีกกว่านี้นะคะ ก็ พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ ค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ก็ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ของเขาจะค่อยลดลงนะคะ สีก็จะเข้มขึ้น ก็ปล่อยไว้คุณค่ะ และสวัสดีค่ะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ พอกลิ่นเขาหอมแล้ว กลิ่นเขาก็จะหอม ก็เติมน้ำค่ะ เติมน้ำพอประมาณ เพราะเราจะเคี่ยวไว้ก่อนนะคะ ให้สีสันเขาออกมาสวยงาม สวัสดีค่ะ เรามาทำหมูหวานกันค่ะ ตั้งกระทะลงน้ำมันลงน้ำตาลเลยนะคะ น้ำตาลก็ กับน้ำมันเข้ากันดีแล้วก็มีสีน้ำตาลนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ นี่แหละค่ะ สีเขาจะสวยงามมากค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วกระเทียมกับหอมสุกแล้วเราก็มาปรุงรสด้วย ซอสค่ะ ซอสถั่วเหลืองก่อนนะคะ นี่ค่ะ พอสีน้ำ ซอสหอยค่ะ สับให้ละเอียดแล้วก็ ลงเลยค่ะ ผัดให้เข้ากันค่ะ หอมมากเลยค่ะ เติมซอส ซีอิ๊วซีอิ๊วดำนะคะ ค่ะ ซอสหวานค่ะ แล้วกระเทียมกับหอมสุกแล้วเราก็มาปรุงรสด้วย ซอสค่ะ ซอสถั่วเหลืองก่อนนะคะ พอน้ำลดลงมากแล้วก็นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยค่ะ สีสันสวยงามมากค่ะ หมูหวานที่แสนอร่อย ก็ผัดไปเรื่อยๆค่ะ พอน้ำลดลงมากแล้วก็นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยค่ะ สีสันสวยงามมากค่ะ หมูหวานที่แสนอร่อย ค่ะเคี่ยวให้น้ำของเขาลดลง สีของเขาก็จะเข้ม สับให้ละเอียดแล้วก็ ลงเลยค่ะผัดให้เข้ากันค่ะ พอเข้ากันดีแล้วสีสันของเขาก็จะออกมาสวยงามมาก ถ้าเรา ไม่ชอบสีนี้นะเราอยากให้เข้มกว่านี้เราก็เติมค่ะ เคี่ยวให้น้ำของเขาลดลง สีของเขาก็จะเข้ม หอมมากเลยค่ะ เคี่ยวอีกก็ได้ค่ะให้น้ำลดลงอีกกว่านี้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟค่ะ ขอบ สับให้ละเอียดแล้วก็ ลงเลยค่ะ ผัดให้เข้ากันค่ะ เคี่ยวอีกก็ได้ค่ะให้น้ำลดลงอีกกว่านี้นะคะ ซอสหอยเสร็จแล้วลงผงปรุงรสผงนัวนะคะ ผงปรุงรสหรือผงนัวค่ะ ลงเลยค่ะตามใจชอบนะคะพอ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟค่ะ ขอบขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟค่ะ ขอบก็เติมน้ำค่ะ เติมน้ำพอประมาณ เพราะเราจะเคี่ยวไว้ก่อนนะคะให้สีสันเขาออกมาสวยงาม กับน้ำมันเข้ากันดีแล้วก็มีสีน้ำตาลนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ หอมมากเลยค่ะ เราลงกระเทียมกับหอมแห้งนะคะ หอมแดงนะคะ สับ สวัสดีค่ะ เรามาทำหมูหวานกันค่ะ ตั้งกระทะลงน้ำมันลงน้ำตาลเลยนะคะ น้ำตาลก็เราเติมซอสหวานค่ะ ซอสหวานเขาจะออกสีเข้มค่ะ สีเขาก็จะออกเข้มขึ้นค่ะ กับน้ำมันเข้ากันดีแล้วก็มีสีน้ำตาลนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ นี่แหละค่ะ สีเขาจะสวยงามมากค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สับให้ละเอียดแล้วก็ลงเลยค่ะ ผัดให้เข้ากันค่ะ